สวัสดีครับ วันนี้จะมา พาไป ชม my fxbook ของผมนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์ search หา ชื่อ Holy Gold สองสองสอง นะครับ หรือจะเข้ามาตามลิงก์ที่ให้ตาม โพสต์ที่ปักหมุดไว้ก็ได้นะครับ ก็ เอาไว้บันทึกผลงานแล้วก็ confirm ว่ามันเป็นพอร์ตจริงนะครับ ก็อย่างพอร์ตนี้ก็จะเป็น Real นะครับ ถ้าเป็น demo ก็จะเขียน demo นะครับ แต่อันนี้เป็นพอร์ตเซนนะครับ จะชื่อโบรกเกอร์นะครับ นะ เทคนิคก็จะเป็น manual นะ จะไม่ใช้ เอ ไอ ไม่ใช่ อี เอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น leverage นะครับ จริงๆตั้งสูงๆไว้เผื่อเฉยๆนะครับแต่จริงๆไม่ได้ใช้เต็ม max นะครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้นะครับ ก็เริ่มจากตัว เปอร์เซ็นต์การเติบโตนะครับเปอร์เซ็นต์รายวันนะครับรายเดือนได้เท่าไหร่นะครับ draw down ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็คือ ดูว่าพอร์ตโดนลากติดลบไปมากสุดเท่าไหร่นะครับ ตัว balance ก็คือ ขนาดของพอร์ตนะครับ แล้วก็ equity ก็คือ เงินที่เหลืออยู่ในกรณีที่มันมีบางออเดอร์ติดลบนะครับ พอร์ตเคยไปได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับกำไรเท่าไหร่นะครับ ฝากเงินไปเท่าไหร่เนาะนะครับ นะ นี่ก็จะเริ่ม เมื่อเดือนที่แล้วประมาณวันที่เก้านะครับ ฝากเงินไปแปด แปดสิบสองเหรียญโดยประมาณนะครับ แปดพันสองร้อยสี่ เซนต์ กำไรก็ กำไรเส้น เส้น เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ balance ก็เส้นสีแดงนะครับ ตอนนี้ไม่ไม่มีออเดอร์ค้างแล้ว ข้างบนนี้ก็จะมาดู เนี่ยเนาะ Gross Balance Profit ก็ดูได้นะครับหลัก ที่ อยากจะให้ดูก็คือ drawdown นะครับเนาะ นี่เคย คือมือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่จริงๆมันคือแค่แปดประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งก่อนจะมาใช้อีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่วันนี้ก็ยังไม่ได้เทรดนะวันนี้วันศุกร์เนาะนะครับ สัปดาห์นี้ก็ ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็น กำไรก็ สามพันแปดร้อยสามสิบ เซนต์นะครับ ได้จำนวนจุดไปทั้งหมดอยู่ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด จุดนะครับ win rate นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสัปดาห์นี้ นะครับ เดือนนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรอยู่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม นะครับ จะได้ จำนวน pips ไปอยู่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม จุดนะครับ ปีนี้ก็เท่ากันนะครับ นี่เรามาดูแต่ละอย่างข้างล่างนะครับ เทรดไปทั้งหมดไม่เยอะนะครับ สี่สิบเก้า ไม้ก็ประมาณ วันละไม้นะครับวันละไม้ หรือเมื่อวันไม่ได้เทรด วัน ต่อมาก็จะมี ปั่น win rate บ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำยังไงนะครับ เปิด buy ก็ชนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิด sell ก็ชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Profit Factor นี่เขาบอกว่าก็คือ จำนวน ออเดอร์ที่ชนะส่วนด้วยจำนวนออเดอร์ที่แพ้นะครับที่เสีย ก็จะประมาณ ยี่สิบสาม เท่านะครับคือ พอ win rate มันสูงเนาะ win rate มันประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เนี่ยเขาก็จะบอกเนาะแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะศึกษาได้นะครับ เข้าไปดู ส่องของชาวบ้านด้วยก็ได้นะ เนาะ ทีนี้มาดูอ่าอย่างเนี้ย เนี่ยเนาะ เทรดไปทั้งหมดอยู่ สี่สิบ เก้า ออเดอร์นะครับเนาะชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สอง นะครับ กติประมาณ เก้าสิบหก กว่าๆเก้าสิบเจ็ด ช่วงที่เทรด นะฮะ ก็จะเป็น ตั้งแต่ ตัว ตลาด ลอนดอนเนาะเปิดนะครับจนมาถึงนิวยอร์กเปิดเนี่ยจะเทรดบ่อยที่สุดนะครับ จำนวนวันเนาะ จะมาลงวันพฤหัสกับศุกร์ซะเยอะนะครับ ทีนี้ ตัว ความเสี่ยงที่จะ พอจะเสียหายนะครับเนาะ พอจะเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือล้างพอร์ตเนี่ย ความเสี่ยงจะอยู่ที่ศูนย์ น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจะต้องเสียติดกันทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไม้นะครับ บางคนนี่ต้องต้องก็เข้ามาดูเนาะก็คือ win rate เยอะหรือว่า growth มันเยอะนะแต่ว่าตรงนี้มันมากเลยก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ลองเข้ามาสังเกตดูเนาะเสี่ยง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยอยู่นะ นะครับ ก็ไล่มาดูเรื่อยๆเนาะโอกาสที่พอจะ ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยต้องเทรด เสียติดต่อกัน สิบเอ็ด ไม้เนาะพอถึงจะติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การระยะเวลาการ เนี่ยครับเติบโตของพอร์ตเนาะ มีอันหนึ่งถืออยู่ ไม้หนึ่งถืออยู่สามสิบสี่วันครับ ไม้เล็กนิดเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็น forecast เขามีมาใหม่นะครับ ตัวฟังก์ชันนี้ครับ มาดู ห้าสิบ ออเดอร์ นะครับ ที่เปิดไป ถ้าสีเขียวนี่คือ ที พี นะครับก็คือ ที พี หมดเนาะ เอส แอล ก็สีแดงนะครับ ที พี ถ้าปิดแล้วกำไรเนี่ย ไม่เขียวก็คือ ปิดมือครับไม่ ที พี เท่านั้นเอง นี่อันนี้คือปิดมือเนาะ ได้กำไรอยู่นะครับนี่ก็เป็นจำนวน pips มานี่ก็เป็นจำนวนกำไรเนาะนะครับ อันนี้ก็จำนวนเวลาที่ถืออยู่นะครับ ก็เข้ามาดู ช่วงแรกๆเนาะ สังเกตแรกๆกลยุทธ์ผมเนี่ยจะเป็น เอา balance หารด้วย สี่แสน นะครับซึ่งมันจะ คือที่คือ ไม่ได้ตั้ง เอส แอล นะครับเพราะมันมันมัน มันเล็กมากนะครับเล็กมาก แต่ขณะเดียวกันมันก็จะ growth ก็คือมันจะโตช้าด้วยนะครับ เนี่ยได้ทีละ พันจุดพันสองร้อยจุดแล้วเนาะ ยี่สิบเซนต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ทดสอบระบบไปนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเริ่มเอาจริงก็คือ จะเสี่ยงที่ หนึ่งร้อยเซนต์หรือหนึ่งเหรียญเท่านั้นเองครับ balance หาร สองพัน เนี่ยก็จะเริ่มตรงนี้เนาะ โผล่มาก็ เรียบร้อยเลยนะครับ เอส แอล โดนไป ร้อยเซนครับก็เอาใหม่ อ่าคราวนี้ถูกทางได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกร้อยจุดแล้วก็ สามสิบเซนครับ ก็เลยเพิ่มอ่าก็เพิ่ม balance หารสองร้อยเหมือนเดิมโดน <laughs> ลากไปสิบช่องนะก็คือ สองพัน จุดนะครับ เนี่ยกำไรแค่สามช่องนะแล้วก็ เอส แอล ที่สิบช่อง โดนไปหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ อ่าอันนั้นก็เอาใหม่เริ่มใหม่ เนี่ยกำไรสามช่องนะครับ แล้วคราวนี้ก็ มั่นใจก็เลยใส่ไปอีกแต่ก็มี เอส แอล อยู่นะครับ อ่า อันนี้ รัวนะครับ รัวใส่ เอส แอล ไม่ทันเนาะ แล้วก็ปิดมือหมดเลยนะครับ อ่าหลังจากที่พอร์ตโตก็ Balance หาร สองพัน เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี เอส แอล ด้วยเนาะ ก็ชนะมาเรื่อยนะครับชนะมา ชนะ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 พอชนะพอโตก็หาร balance หารสองร้อยเหมือนเดิม ชนะชนะชนะมาครับ อันนี้เป็นอันเก่าเนาะที่ติดมานะมันก็ เนี่ยคืออยู่ยี่สิบหกวันยี่สิบหกวันอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ อันเก่าเคลียร์หมดแล้วก็ ต่อนะครับ อันนี้ปิดมือนะครับเนาะ อันนี้ เนี่ยครับที่ว่าปั่น win rate เนาะใส่ล็อตเล็กๆนะ เอานิดเดียวนะ สองร้อย ร้อยแปดสิบในเวลาถือหกนาทีเองครับกำไรนิดเดียว มันปั่นเปอร์เซ็นต์ win rate ให้มันดูสวยงามได้ ครับเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยปั่น win rate ทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหมเขียวปรึดเลยนะครับ ก็ถือแป๊บเดียวหกนาทีสิบเอ็ดนาทีห้านาทีนะได้กำไร หนึ่งเซนต์บ้างอะไรเงี้ยนะครับอ่าปั่น win rate ให้มันสวยๆเนาะแค่นั้นเองนะครับ อันนี้อันเก่าค้างมา ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยเนาะ นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้คือเอาจริงเนาะปุ๊บ สามช่องนะหกร้อยจุดสามช่องสามช่องหกร้อยจุดเนาะอันนี้อันเก่า ก็เพิ่มล็อตมาเรื่อยเนาะนะครับ เนี่ย จนถึงเมื่อวานนะล่าสุดก็ ใส่ไปสองไม้นะครับ เนาะตอนนี้จาก ที่ให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าเริ่มที่หนึ่งร้อยเซนเนี่ยเนาะหรือหนึ่งเหรียญนะ ไปที่ ห้าพัน ห้าร้อย กว่าแล้วนะครับ ก็ โตมาห้าสิบหกเท่าโดยประมาณนะครับ เข้าไปที่ ห้าพันห้าร้อย เซนหรือห้าสิบห้าเหรียญละ ก็ติดตามกันต่อไปนะแต่จริงๆคือ ตัวพอร์ตมันมี อยู่ หมื่นสามพัน เนาะ เอามาเสี่ยงแค่ร้อยเดียวนะปั้นมาได้ขนาดนี้เนาะ นะครับ ก็ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับเข้ามาชมได้ ใคร มีคอมเมนต์ติชมหรือว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเทคนิคนะครับซึ่งก็จะลงให้ทุกวันนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ในเพจของ Facebook Holy Gold Trader นะครับหรือ YouTube นะครับ Holy Gold Trader เหมือนกันแล้วก็ สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใน my Facebook ก็ได้นะครับ มีส่วนให้ Copy Trader Premium นะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปเนาะที่ด้านขวานี้นะครับ อ่า นะครับ คิดค่าใช้จ่ายเดือนละหกสิบเหรียญโดยประมาณ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ชักจะยาวเกินไปละนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับ Holy Gold Trader